สวัสดีค่ะ ช่องไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด นะคะ เราพามายังจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นั่นคือศาลเจ้าปุงเถ่ากงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นศาลที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีเลยทีเดียว สร้างขึ้นจากแรงศรัทธานะคะ ของเหล่าบรรพชนชาวจีนพ้นทะเลค่ะ มีสถาปัตยกรรมเป็นศิลปะแบบจีนโบราณโดยอาคารหลังเดิมนะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และได้พบตัวเลขนะคะ สองสี่หนึ่งเก้า นะคะ สลักอยู่บนไม้อกไก่ของหลังคาค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นปีที่ก่อสร้างนะคะ สำหรับที่ดินที่ตั้งอาคารศาลเจ้านั้น เดิมเป็นที่ดินวัดร้างนะคะ ทางศาลเจ้าจึงได้ขอทำสัญญาเช่าที่ดินจากสำนัก พุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ศาลเจ้าได้ขึ้นทะเบียนอยู่ในการกำกับดูแลของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ ต่อมานะคะ คณะกรรมการและสมาชิกค่ะ ได้พิจารณาเห็นว่าอาคารหลังเดิมนะคะ มีสภาพหลังคาเตี้ยค่ะ คับแคบและยังชำรุดทรุดโทรมมากด้วยนะคะ จึงดำริที่จะให้มีการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ขึ้นทดแทนอาคารหลังเก่าค่ะ ที่มีความเสื่อมโทรมจนยากที่จะบูรณะได้ ดังนั้นนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ตรงกับปีกาญจนาภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ พรรษานะคะ ตรงกับวาระสมโภช เจ็ดร้อย ปี นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ค่ะ คณะกรรมการและสมาชิกนะคะ จึงได้จัดให้มีการวางศิลาฤกษ์นะคะ และได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารศาลเจ้าหลังใหม่ค่ะ จนเสร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งขณะนั้นนะคะ มีนางสาวสมจิตบูรานุปกรณ์นะคะ เป็นประธานชมรมศาลเจ้าค่ะ และได้จัดงานฉลองสมโภชนะคะ อาคารศาลเจ้าหลังใหม่ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ภายในศาลเจ้านอกจากองค์ปุงเท่ากง มาแล้วนะคะ ยังมีเจ้าปู่เจ้าย่า และยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันได้แก่เทพเจ้าจีนค่ะ ที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถืออีกหลายองค์นะคะ คือทีตีแปบ้อนะคะ หรือเทพยดาฟ้าดินค่ะ กวนอิมเนี่ยเนี้ยนะคะ หรือเจ้าแม่กวนอิม ชัยสิงเหล่าเอี้ยนะคะ หรือเทพเจ้าโชคลาภค่ะ มั่วท้อเซียนซือนะคะ เทพเจ้าโอสถหรือหมอยาค่ะ และเหียงเที่ยงเสียงตี้นะคะ หรือตัวเหล่าเอียกงนั่นคือเจ้าพ่อเสือนะคะ และยังมีเจ้ามังกรค่ะ เจ้าพยัคฆ์นะคะ ตี่จู้หรือเจ้าที่นะคะ และเจ้ารักษาประตูค่ะ จึงมีการทำพิธีทางศาสนานะคะ เบิกเนตรหรือไข่กวงค่ะ และอัญเชิญเจ้าสู่ที่ประทับตามประเพณีค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ นายวิบูลย์โตวิวัฒน์ได้รับเลือกเป็นประธานชมรมศาลเจ้าค่ะ ได้เล็งเห็นว่าหากมีการซื้อที่ดินนะคะ และรื้อถอนอาคารที่บดบังหน้าศาลเจ้าออกไปค่ะ จะทำให้ด้านหน้าเปิดโล่งสู่แม่น้ำปิงนะคะ นอกจากจะทำให้ทัศนียภาพของศาลเจ้ามีความสง่างามแล้วนะคะ ยังเป็นมิ่งขวัญคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ แล้วยังถูกหลักตามฮวงจุ้ยนะคะ ที่จะทำให้เมืองเชียงใหม่ค่ะ เกิดความเจริญรุ่งเรือง ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ มีบัณฑิตเกิดขึ้นมากมายค่ะ เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แก่อนุชนรุ่นหลังสืบต่อไปค่ะ จึงได้มีการประชุมปรึกษาหารือคณะกรรมการนะคะ ซึ่งมีมติเห็นชอบ และได้ขอความร่วมมือนะคะ จากผู้มีจิตศรัทธาค่ะ ร่วมบริจาคเงินเพื่อซื้อที่ดินดังกล่าวนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ได้รับการอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติค่ะ จัดตั้งเป็นมูลนิธิส่งเสริมปุงเท่ากงเชียงใหม่ ขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีนายวิบูลย์โตวิวัฒน์นะคะ เป็นประธานกรรมการมูลนิธิคนแรกค่ะ และได้ทำการซื้อที่ดินสองแปลง เนื้อที่ ยี่สิบเก้า ตารางวาค่ะ จากนั้นได้มีการวางแผนพัฒนาที่ดินนะคะ หน้าศาลเจ้าให้มีความสวยงามค่ะ โดยจัดทำซุ้มประตูมังกรนะคะ ซึ่งแกะ สลักชื่อศาลเจ้าปุงเท่ากงเชียงใหม่ พร้อมก่อสร้างถาวรวัตถุอื่นๆนะคะ โดยได้มีการลงเสาเอกค่ะ และเริ่มทำการก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ การก่อสร้างนะคะ เน้นตามสถาปัตยกรรมจีนโดยเฉพาะนะคะ ความงามวิจิตรของท่วงท่ามังกรนะคะ ที่โลดแล่นด้วยลีลาอันอ่อนช้อยงดงาม และเกล็ดมังกรนะคะ ทำจากเซรามิก เคลือบด้วยทองคำ มีสีทองเหลืองอร่าม พันผ่านซุ้มประตูมังกรนะคะ เสามังกร เทพยดาฟ้าดิน ศาลาหกเหลี่ยมบรรจุกระถางธูปไหว้เทพยดาฟ้าดิน และเจดีย์แปดเหลี่ยมเผากระดาษเงินกระดาษทอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ได้ซื้อที่ดินขยายเพิ่มอีกสองแปลง เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวา พร้อมจัดทำกำแพงแสดงประวัติความเป็นมานะคะของศาลเจ้า และกำแพงแสดงถึงเทพเจ้าที่สำคัญนะคะ เป็นที่เคารพนับถือของชาวจีนค่ะ เช่นเทพเจ้ากวนอูนะคะ ฮกลกซิ่วแปดเซียน สิบแปด อรหันต์ นอกจากนี้นะคะ หน้าซุ้มประตูศาลเจ้าค่ะ ยังมีสิงโตหินนะคะ แกะสลักตั้งตระหง่านขนาดประตูมังกรนะคะ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ มีขนาดสูงถึง สาม เมตรเลยทีเดียว โดยนำมาจากมณฑลฮกเกี้ยนประเทศจีนค่ะ เป็นสิงโตหินนะคะ ที่มีความงดงามตามรูปแบบศิลปะจีน ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งหาดูได้ยากในประเทศไทยค่ะ และเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถนะคะ ทรงเจริญพระชนมายุครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทางศาลเจ้าปุงเท่ากงนะคะ จึงได้จัดทำพิธีถวายซุ้มประตูมังกรค่ะ เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองนะคะ และแสดงถึงความจงรักภักดีแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยมีนายสุวัฒน์ตันพิพัฒน์นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นตัวแทนในการรับมอบ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ต่อมานะคะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทางศาลเจ้าปุงเท่ากงเชียงใหม่ค่ะ ถือว่าเป็นปีแห่งการร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ และให้ความสำคัญต่อสุขภาพพลานามัยของมวลสมาชิกค่ะ โดยจัดให้มีการรณรงค์นะคะ เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดทั้งภายนอกและภายในบริเวณศาลเจ้า อาคารศาลเจ้าหลังเดิมนะคะ ได้มีการทำความสะอาดและจัดให้มีการทาสีใหม่ทั้งหลังค่ะ พร้อมติดตั้งพัดลมระบายอากาศนะคะ จัดสร้างห้องน้ำขึ้นใหม่ค่ะ ให้เป็นระเบียบแยกห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะคะ ให้เป็นสัดส่วนนอกจากนี้ค่ะ ในช่วงเทศกาลไหว้เจ้านะคะ จะมีผู้มีจิตศรัทธามาไหว้เจ้ากันเป็นจำนวนมากค่ะ ทำให้ภายในศาลเจ้านะคะ มีมลพิษจากควันธูปฟุ้งกระจายไปทั่วค่ะ จึงเป็นอันตรายต่อสุขภาพของมวลสมาชิกนะคะ ทางคณะกรรมการค่ะ ได้บริหารศาลเจ้าจึงได้จัดทำกระถางธูปทองเหลืองขนาดใหญ่นะคะ มีลวดลายมังกรและหลังคาเป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ ตั้งไว้ด้านนอกอาคารหน้าประตูทางเข้าศาลเจ้าค่ะ ให้ผู้ที่มาไหว้นะคะนำธูปออกมาปักไว้ที่กระถางธูปด้านนอกนะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพของทุกๆคนค่ะ ศาลเจ้าปุงเท่ากงเชียงใหม่นะคะ นับเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวเชียงใหม่ค่ะ ที่ได้ร่วมกันสร้างปูชนียสถานนะคะ อันสำคัญเป็นศูนย์รวมใจนะคะ สืบต่อจากเหล่าบรรพชนชาวจีนพ้นทะเลค่ะ จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ไว้เป็นสาธารณสมบัติค่ะ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปค่ะ และศาลเจ้าปุงเท่ากงจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมการทำจัดงานประจำปีนะคะต่างๆค่ะ ก็จะมีงานเทศกาลตรุษจีนนะคะ งานวันศาสตร์จีน และงานเทศกาลไหว้พระจันทร์ค่ะ และความพิเศษของศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ได้รับการคัดเลือกเป็นศาลเจ้าบริหารงานดีเด่นค่ะ ของกระทรวงมหาดไทยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ โดยคณะกรรมการนะคะได้พิจารณาคัดเลือกเป็นศาลเจ้าที่บริหารงานได้ดีเด่นและยอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งภายในศาลนะคะได้มีตารางค่ะกำหนดวันพิธีกรรมต่างๆนะคะ ได้อย่างชัดเจนภายในศาลทั้งปีเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย